เมื่อผ่านมาก็5-6 เดือนกว่าจะได้ คราวนี้รัฐบาลประชาชนบอกต้องเร็วกว่านี้เนี่ยมันต้องไปแก้กฎหมายแก้ระเบียบแก้อะไรไหมหรือว่ามันสามารถทำได้เลยอำนาจนายกครับ
ทีละประเด็นนะครับ
ครับ
3ประเด็น ประเด็นที่1เนี่ยท่านอาจจะบอกว่ารอบนี้เร็วใช้เวลาแค่1เดือนถ้าเทียบกับอดีตแต่ผมไม่ได้ต้องการให้ท่านเทียบกับอดีตครับผมต้องการให้ท่านเทียบกับมาตรฐานที่มันควรจะเป็นในวันนี้และสู่อนาคต
ครับ ครับ
และเรามั่นใจว่าเราเป็นรัฐบาลในปี 2569 เราไปคุยกับจิสต้ามาแล้วเทคโนโลยีภาพดาวเทียมสามารถทำให้เยียวยาพี่น้องประชาชนได้เร็วและทันทีโดยที่ไม่ต้องให้พี่น้องนั้นมากรอกเอกสาร
ครับ
เร็วกว่า1เดือนแน่นอนอันนี้ประการแรกประการที่2เนี่ยเข้าใจว่าเป็นนโยบายในการตั้งกองทุนอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของท่านแต่ไอ้เรื่อง 49,500 เนี่ยมันต้องแก้ที่ระเบียบว่าเอกสารที่หลายๆท่านในที่นี้กรอกไปแล้วเนี่ยถ้าเขาจะไม่ได้กลับมาเป็นแค่หลักร้อยหลักพันเนี่ยต้องแก้ที่ระเบียบเพื่อให้มันรวมค่าแรงไปด้วยไม่ใช่ว่าพอคนมาซ่อมบ้านแล้วเนี่ยเบิกได้แค่ค่าวัสดุเหมือนกับที่เกิดขึ้นที่กรุงเทพแล้วก็ได้แค่หลักร้อยหลักพันผมก็เลยบอกว่าพี่น้องเขารอกองทุนท่านไม่ไหวท่านไปช่วยแก้ระเบียบตอนนี้เลยไม่ต้องรอหลังเลือกตั้งก็ได้รัฐบาลรักษาการก็ทำได้
ก็แก้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วถ้าต้องใช้งบเพิ่มเนี่ยเขาก็ไม่ได้ห้ามนะครับงบกลางสามารถใช้เพิ่มได้แค่ต้องไปขออนุมัติจากกกต.และผมในฐานะพรรคฝ่ายค้านเราก็ไม่ได้ติดใจและผมเชื่อว่าถ้ามีพรรคไหนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับกกต.ก็น่าจะเป็นพรรคของท่าน
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยทำได้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่ ส่วนประเด็นที่3เนี่ยผมก็เข้าใจว่ามีมาตรการออกมาแล้วบางส่วนเรื่องพักชำระหนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่ที่เขาทักท้วงคือมันไม่พอเพราะปัจจุบันการพักชำระหนี้ก็วางไว้ว่าเพดานส่วนใหญ่คือไม่เกิน1ล้านบาทบางทีมันต้องเกินเลยไปถึง5ล้านบาทนะครับหรือว่าอย่างซอฟท์โลนเนี่ยแม้จะมีหลายมาตรการออกมาแต่ภาคธุรกิจเขาก็สะท้อนว่ายังเข้าไม่ถึง
ครับ อืม ครับ
เช่นเดียวกันการฟื้นฟูเศรษฐกิจครับแน่นอน เราต้องการให้มันเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งภายในพื้นที่และก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาถ้าเป็นภายในพื้นที่เนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่ถ้าเราเป็นรัฐบาลจะทำคือเอาคนละครึ่ง มาบวกกับหวยใบเสร็จคนละครึ่งจะเป็นการเติมเงินในกระเป๋าให้กับพี่น้องประชาชนนะครับอาจจะอยู่ในระยะเวลากี่เดือนก็ว่าไปแต่พอ
อืม ครับ ครับ
คนละครึ่งหมดเขตแล้วเราไม่ต้องการให้ยอดขายกลับคืนมาเหมือนเดิมเราก็จะเติมสิ่งเรียกว่าหวยใบเสร็จที่อยู่4ปีเป็นการบอกว่าถ้าประชาชนไปซื้อจากร้านค้ารายย่อยจะได้หวยแถมกลับมา
อืม
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเพิ่มแรงจูงใจให้ประชาชนซื้อของจากร้านค้ารายย่อยมากกว่าไปห้างขนาดใหญ่อย่างเดียวนะครับแต่สิ่งที่ผมพยายามจะพูดก็คือว่าแม้ว่าเราเตรียมไว้แล้วใน100วันแรกเนี่ยแต่กว่าจะตั้งรัฐบาลครับเลือกตั้งวันที่8กุมภาพันธ์สมมติรับรอง2เดือน
ครับ ครับ
กว่าจะตั้งรัฐบาลเนี่ยมันเลยช่วงสงกรานต์ไปแล้ว
อืม
ผมอยากให้รัฐบาลรักษาการเนี่ยดำเนินการก่อนนะครับเพราะว่าช่วงสงกรานต์เป็นช่วงที่เราก็อยากให้การค้าขายมันคึกคัก
ครับ
แล้วเราอยากให้มีมาตรการในการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นการนะครับลดค่าใช้จ่ายให้กับคนที่มาท่องเที่ยวในพื้นที่หาดใหญ่หรือพื้นที่ที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือกับท้องถิ่นในการจัดเทศกาลประจำเดือนนะครับที่ดึงดูดคนเข้ามาในพื้นที่มากขึ้นรวมไปถึงการพยายาม
อืม